สวัสดีครับแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนครับน้องอุ๋งอิ๋งครับ วันนี้น้องน่าจะเดินทางกลับจากญี่ปุ่นนะครับพร้อมกับพระเอกแล้วก็ ทีมงานสาวน้อยบางส่วนครับผม ยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ ด้านหลังช่างมันก็ดำเนินการในอาคาร นั้นอยู่ครับ ครัวครับแล้วก็ห้องพักครับ บ้านน้องก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าช่างทำอะไรบ้างครับ สร้างให้ยังอยู่ อ่าฮะ ผ่านมาตรงนี้ครับมาเบิ่งนี่ก่อนครับนี่ นี่ครับ ไหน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  ไหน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  โอ้โห มาแล้วครับพุ่นนะโอ้โห มาเยอะแยะเลยครับคราวนี้ มาครบเลยพุ่นนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้เยอะหลายโพด โอ้ มาทีละเป็นหาวกับมาหลายโพด โอ้ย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 งานนี้ ไปไปตัวใครตัวมันแล้วเด้อ โอ้ย ทั้งดึงขาดึงแข้งพี่น้องกับบาสนีครับบ่ได้ไปใส่เถอะ โอ้ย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  โอ้ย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  เข้าไปอยู่ที่ คุณนะครับ เล่นแรกกับไปแอบ ตัวจากเรียนกับเรียนอยู่คือเก่าครับ ครับสามตัวไปเล่นกันต่อสามสี่ตัวครับ อืม สองตัวนี้ยังดื้ออยู่ด้วยตัวดำๆนี่ดื้อมากเลยนี่คุณนะ เท่าๆดำๆ โอ้ครับกำลังดื้อครับกำลังซนเลย เจ้าของเพิ่งกลับมานี่แหละ ด้านหลังครับตรงห้องครัวแล้วก็ห้องพักนี่ครับก็เป็นรูปเป็นร่างเริ่มจะชัดเจนแล้วนะครับ ห้องจะชัดเจนแล้วครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายมือครับเป็นห้องพักสองห้องครับกับตรงกลางนี้ครับห้องที่สองครับ โล่งๆที่เปิดไว้นี่ครับด้านนี้ครับนี่ประตูห้องครัวครับผมประตูห้องครัว ครัวจะเป็นยังไงนะครับเป็นเป็นน่าจะเป็นไฮไลท์ของ ของอาคารตัวนี้นะครับห้องครัวนี้นะครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับผม ครัวบ้านๆประมาณนี้นะครับ สี่คูณหกครับผมของครัวนี่ครับ เดี๋ยวเราช่าง ประปาครับช่างไฟครับเข้ามาดำเนินการต่ออีกครับ ช่วงนี้ช่างเพิ่งก็ ทำทับหลังครับ โซนทับหลังนะครับกำลังปีนกำลังปลายกันครับ นี่ครับช่วงนี้ก็ใส่ เสาเอ็นครับทับหลังครับ แถวเสียห้องน้ำ ส่วนด้านหลังนี่แหละครับ แล้วประตูด้านหลังนะครับ ห้องนี้ก็สี่คูณหกครับแล้วก็โตนแบ่งไปเป็นห้องน้ำสองคูณสองแล้วก็ ตรงนั้นครับ เอาไว้ตั้งตู้เสื้อผ้าก็ได้ครับสักสองคูณสองครับ หลักๆห้องนอนจะเหลือสี่คูณสี่ครับมีประตูหน้าต่างครับมีหน้าต่างหน้าแล้วก็หน้าต่างด้านหลังนะครับ ห้องนี้ก็จะ มีนิดนึงครับจะมีหน้าต่าง สามข้างครับ ด้านหน้าครับด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับผม ห้องนี้ก็สี่คูณหกเหมือนกันครับก็ถูกตัดออกไปเป็นห้องน้ำสองคูณสองแล้วก็ตรงระเบียงด้านหลังนะครับเอาไว้ใส่เสื้อผ้าครับก็ห้องนะครับ สองคูณสองเหมือนกันครับห้องนอนก็เหลือสี่คูณสี่ครับ สี่คูณสี่นี่ก็นอนได้หลายคนครับ ช่างเพิ่งกำลังผสม ปูนครับเพื่อเททับหลังตรงนี้ครับ บรรยากาศครับ คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะมาถึง เมืองไทยวันนี้ครับแล้วบ่ฮู้มื้ออื่นจะเดินทางมาศรีสะเกษหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับบ่ได้ฮู้ก็บอกผมนะครับผมไม่รู้กำหนดการน้องเพิ่นในส่วนนี้ครับ งานก่อสร้าง อาคารนี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับส่วนบ้านก็ยังนิ่งอยู่ครับไม่มีอะไรครับเพราะว่า ก็ น่าจะจบไปแล้วก็เหลือพวก บริเวณเอ่อปรับปรุงรอบบ้านนะครับงานเพิ่นครับ จัดสงจัดสวนอะไรก็ว่ากันไปงานต่อเนื่องครับต่อจากจุดนี้ครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมสนใจสร้างบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ บรรยากาศในเสาร์นี้ครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ครับฝนตกมาครับดีดีครับ วันนี้ก็ตกมาแล้วครับเราไม่วอรี่ครับ เพราะว่า ยานเขามันมันบ่ออกห่วงครับถ้าข้าวไม่ออกรวงนี้ตัวใครตัวมันครับ ไม่มีข้าวกินแน่เลยครับ ฝากติดตามทางต่อต่อครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแล้วก็ แอปสีฟ้าครับศรีสะเกษสร้างบ้านถึงกันครับทุกช่องทางศรีสะเกษสร้างบ้านทั้งหมดเลยครับ นี่เป็นทางเดินที่มีหลังคาคุ้มนะครับ ในแบบอยู่หลังคาคุ้มยื่นมานี่ครับ ไม่ฝนสาดเข้ามาตรงนี้ได้ครับด้านหน้าบ้านครับ ยังไงก็ติดตามต่อไปครับว่าจะได้ประมาณไหนครับมีแฟนคลับหลายคนมันกระลุนไว้ให้ เสร็จท่านช่วงกฐินนะครับ ก็ไม่น่าจะทันนะครับผม งานงานที่ยากต่อจากนี้คือฉาบแล้วก็ ปูกระเบื้องครับ สองปาร์ตี้นี้นะครับจะนานเพื่อนครับปูกระเบื้องนี่นะครับ งานพวกอื่นก็จะไม่ยากเท่าไหร่ครับงานกระเบื้องเป็นปาร์ตี้ที่ยาวนานอีกปาร์ตี้หนึ่งนะครับ ฟลอร์ใหญ่ๆสองชั้นแบบนี้ครับก็ถือว่างานหนักพอสมควรครับงานช้างเลยนะครับ สนใจสั่งบ้านโทรศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับผม ศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับผม มาของฝากครับพี่น้องครับเราไปหลากไปโผล่พุบไปโผล่มานะครับ คุณบ่าวโทนคุณได้มีของฝากอะไรมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม
ได้บุญครับ
บุญ
แมนครับ
ของฝากบ่มีบ่ติดไม้ติดมืออันนั้นอันนี้เฮ็ดฮอนบ่มีบ่
เพียง
พุ่นนะ
ให้มีโศกมีลาภสู่สุคน
พรนะ
วันนี้สองทุ่มครึ่งเราจะไปเที่ยวลาวกัน
เที่ยวลาว สิไปยังไง
เอาก็ห้อยพระหลวงปู่ศิลาไป
อ๋อ
เลขโค้ดพระหลวงปู่ศิลาสองห้าแปดเก้าสองห้าเก้าแปด
ไอ้บ่าวโทนหัวเป็นประกัน
นี่ละ
อืมหันบ่ถึก
ไปเที่ยวเลย หลวงปู่ให้โชคแน่นอน
ครับผมช่วงแน่นอนถ้าบ่ถึกพี่น้องมาให้บ่าวโทนผู้เดียวด้วยครับผมบ่เกี่ยวครับอันนี้ เราขึ้นเบิ่งแล้วกี่ทีว่าซั่นครับ ของฝากแล้วก็บ่มีข้าวก็บ่กินนะครับพี่น้องแล้วมากินอยู่เฮือนครับเราประหยัดแล้วว่ะ ค่าขนาด คลิปนี้พี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ